หอยจ้า
อืม
ลาบหอยเชอรี่ ตำส้มตำใส่หอย ทอดไก่ กุ้งย่างจ้าปลาเค็ม
อืม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้มากินแซ่บๆกับโนกับน้องเกดนะจ๊ะเนาะ
ไม่ตามมากินกับหนูมากินกับป้ามากินกับแม่มากินกับหนู
<laughs> โอเคครับ มากินแซ่บๆมากินลาบหอยกับโนอานะจ๊ะเนาะส้มตำนะจ๊ะ
อันนี้นะ
ไก่ทอดไก่ทอดแล้วก็มีกุ้งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
หนูไม่มีหนูไม่มี
มื้อนี้อาสิมาดึกแน่นะจ๊ะเนาะ
มาชิมดู
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มากินแซ่บๆกับโนอานะคะ
ไปไหน หนูไม่มี ไม่หนูไม่มีหรอก
อืม
ไหนลำหอย
อืมอร่อย
ลำหอยเนี่ย
ตำหอย
อืม
มันตายเหรอ
ลาบ
เอามันตายเหรอ
ไปนี้จะคือทำไมอ่ะ อืมก็คือสิ
จำมาก อันนี้ไก่อะไรอ่ะ
ไก่ป๊อก <laughs> ไก่แม่ปรุงเอง
จะไปจ้า
คือสภาพนี่กำลังนอน
หนู
นอนมึงโทรศัพท์แล้วก็เพิ่ง พึ่งขึ้นชีพขึ้นมาเลยพี่น้องจ้า <laughs>
อร่อยมาก
เอาไหม
อร่อย
ตัวตัวซ้ำตัวใหญ่กว่าแม่หรอก แม่ยังตัวเตี้ยยังเกรียนอยู่เลย
มันแค่กี่เดือนแล้ว <laughs> ไม่ใช่กี่ขวบแล้ว
มันจะกี่เดือนแล้ว สิบเดือนแล้วค่ะ
สิบเดือนแล้วเหรอ
สิบเดือนครึ่งแล้วค่ะจะสิบเอ็ดเดือนแล้ว <laughs> น้องกี่ขวบแล้วน้องโนอากี่ขวบแล้ว น้องโนอาสองขวบกว่าแล้ว อืม อืม อันนี้ขิงดองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ขิงดอง ดองเองนะจ๊ะยายเพิ่นดอง ดองเทื่อนึงกินได้โดนได้เพราะว่า เฮาสิแช่ตู้เย็นไว้ มันก็เข้า มันก็เข้าก็ได้
ครึ่งกิโล
มีแค่ขิงแล้วก็ แล้วก็อิหยังก็น้ำพริกก็กินได้แล้วก็เข้า อืมแตงโมหน่อย บักแตงโมหน่อย
วันนี้
เด็กหน่อยพากันไปซื้อ
วันนี้
สิบสองลูก
ไปกิน
<laughs> สี่สิบบาทหนึ่ง มันเป็นแตงโมปลายเถามันเป็นแตงโมตายปลายเถานะจ๊ะ
ตายเหรอ
อืมพูดประมาณ ไหนข้าวหนูไปไหนอ่ะ
อือหือแซ่บ
ไปที่นี่นอนไหนหนูไปกินของหนู
อร่อยมาก กรึบกรึบ
ป้าหนูอิ่มแล้ว
อือหือ แม่เห็นบ่ แม่เห็นส้มตำบ่พี่น้องจ๋า อือเย็น ชาวบ้าน
ในลาบอ่ะ
ให้ได้ละ
ไม่เห็น
เห็นบ่ ดูดิเห็นบ่
ไม่ดีอ่ะ แต่คนไม่กินนะ
น้องกินข้าวนะครับเอาไก่เอามาเอาไก่แล้วลูก
ไหนยายนกใส่ให้ไป ไปยายนกใส่ให้หนูไป
ก่อนบ่กินไง
ไป
มากินเอง มากินเอง อือหือแซ่บ
กินข้าว
งั้นแม่เอาขิงดอง
เผ็ด
ขิงดองจากพี่น้องจ้ะ อืม คนเราจ้ะบ่จำเป็นว่าต้องมียศมีเกียรตินะจ๊ะเนาะแค่ว่า เราเป็นคนดีนะจ๊ะเนาะเป็นคนพูดตรงๆบ่ตอแหลโกหก แค่นั้นก็โอเคแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
มาตีมันลงมาหน่อย
นกเป็นคนตรงๆแหมนกเว้าก็คือเว้าเลยแบบ
ตีมันลงมา
อืม
โกหกใครก็บ่เป็น
อืม
โกหกก็บ่ได้หยังดอกสักมื้อหนึ่งเขาก็ต้องรู้คือเก่านะจ๊ะ
ตาบ้าแดงเดียว
อืมนอนถ้าคนเก่งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเซเว่นนะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเซเว่นไป
อันนี้บ่ได้เว้าฮอดไผนะจ๊ะนกเว้า ถึงว่า คนเรา
เออไปชุมแสง
เกิดมาแล้วแล้วก็ต้องตาย ตายมื้ออื่นตายมื้อฮื้อหรือว่าตายมื้อนี้เราก็บ่รู้ดอก
โอเคไหม
บ่ต้องมาสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันนะจ๊ะ
นอนโอเคไหม ห้ามงอแงนะ
ไม่ต้องว่าอืม คุณเป็นครูนะครูต้องใหญ่แบบนู่นแบบนี้บ่แม่นนะจ๊ะเนาะ สิทธิ์เราเท่าเทียมกันหมดเป็นมนุษย์ กินข้าวได้เทื่อละคำย่างได้เทื่อละก้าวคือกันหมดนะจ๊ะ กินก็ต้องกินคือกันขี้ก็ต้องขี้คือกัน เจ็บป่วยตายเป็นเหมือนกันหมด
นะนะ
คือว่า
แล้ว
สีศีลเสมอกันนะจ๊ะเนาะ ความเป็นมนุษย์นะจ๊ะแต่จะบ่เหมือนกันคืออย่างหนึ่งคือความดีนะจ๊ะ
เอาไปเก็บเนี่ย
สวัสดีย่านี่ย่าเจ็บ
ความดีหรือความเลวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
ไปเดี๋ยวย่ากินข้าวอีกเดี๋ยวย่าไปอืมจริงๆเดี๋ยวย่าไง
เอาไปเก็บเลยนะ
วัฏจักรของคนเราของมนุษย์เรานะจ๊ะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา คนเราเกิดมานี่ก็คือมีความบาปติดตัวอยู่แล้วนะ
อืมเดี๋ยวย่ากินข้าวอิ่มก่อน
เจ็บมีมีดไหม
แปด
คนสมัยนี้เนาะจ้ะเนาะส่วนมาก มองกันมองที่ ฐานะมองที่ยศถาบรรดาศักดิ์อืม บ่มียศมีบ่บ่มีหยังแหน่ก็บ่มองเหยียบย่ำ ถามแหน่ เหยียบย่ำเขาเฮ็ดหยัง ตายก็ต้องตายคือกัน คนคือกันเนี่ย มีเลือดมีเนื้อคือกัน น่าเกลียดสุดๆเลยคนเราอ่ะ เวลามองเวลามองคนอ่ะ จะมามองแบบใส่สายตาแบบ มองคนตั้งแต่หัวจนตีนอ่ะ
จะ จะกลับไปอยู่เกาหลีแล้วเบื่อแล้วประเทศไทยอ่ะ
เนาะ
อืม
วุ่นวาย
ไอ้ไม่พูด
ยิ่งเจอข้างบ้านประสาทแดก ป่วยจิต
ไปนั่งดูเกมกับลุงปิ่ม
เขาไม่ให้เล่น
มันไม่ให้เล่นเล่นของหนูเลย
ไม่ได้จะแพ้
อ่า
แต่แต่ทุกคน
รู้ทำไมก็แพ้ดิ
เล่นของหนูสิเขาไม่ให้เล่นเล่นของหนู ของหนูอยู่ไหนน้องบีม
กึบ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 
ไหนอ่ะข้างบนเนี่ย
ให้ป้าเปิดให้ในห้องไป
นอกจากบ่เป็นคนที่บ่ค่อยพูดแต่ถ้าบ่เกลียดไผอีหลีอะ มันจะเกลียดเขากระดูกดำอ่ะ
ไป ไอ้จะไป ไอ้จ้า
อื้อหือ อืม อื้อหือ
จำ
อิ่มยัง
อะไรย่อย
จำไม่จำจับไม่หนูจำดูจับไม่หนู
กินหอยสองวันอ้วนเลย
อิ่มหรือยัง
จากลาเลย
อ้นตายเหรอ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กิ๊กกับแม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
จับหนูด้วยนะจับหนูด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะ
นี่กินอีกคำหนึ่ง
จับหนูด้วยนะ
บ๊ายบาย
โคดาคือไปอ่อนนะ โคดาตัว